สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้เรามาพบกับกิจกรรมคัดลายมือกันนะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ท่านผู้ปกครองคะ คุณครูมีเรื่องที่จะชี้แจงนักนักเรียนและท่านผู้ปกครองทราบนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันอังคารที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะคะ เรามีนัดในการมอบและก็รับส่งใบงานนะคะ ให้ท่านผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆนำใบงานของเดือนพฤศจิกายนที่เราทำกันตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่ สามสิบ นะคะนำมาส่งให้กับคุณครูที่ใต้ถุนอาคารสองชั้น เวลา สิบโมงครึ่งนะคะ และก็รับใบงานของเดือนธันวาคมกลับไปค่ะสำหรับการเปิดเรียนนะคะ จะเปิดแบบออนไซต์ในวันที่ สามสิบ ในวันที่หนึ่งค่ะ ในวันพุธที่หนึ่งนะคะ วันพุธที่หนึ่งธันวาคมนะคะ เปิดแบบสลับวันมาเรียนคือมาหนึ่งอาทิตย์ หยุดหนึ่งอาทิตย์ มาหนึ่งอาทิตย์ หยุดหนึ่งอาทิตย์ ตามตารางที่คุณครูมอบให้ไปนะคะ ถ้าท่านผู้ปกครองไม่สบายใจที่จะให้เด็กๆมาโรงเรียน ก็ไม่ต้องมาได้ค่ะ เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน คุณครูยังจะคงส่งคลิปให้เด็กๆที่บ้านค่ะสำหรับกิจกรรมคัดลายมือในวันนี้นะคะ ก็คือเป็นครั้งที่ ยี่สิบ แล้วค่ะ มีคำทั้งหมด สิบ คำค่ะ มีคำดังนี้นะคะ คำที่หนึ่ง ชนะ ชมพู่ ชวน ช่วย ช้อน ชอบ ชะอม ช่าง ชิ้น ชั่ว อ่านอีกครั้งนะคะ อ่านแบบสะกดคำค่ะ คำนี้อ่านว่าชนะ ลดรูปสระอะไปหนึ่งตัวนะคะ เด็กๆจำไว้ว่าถ้ามีชอช้างนอนหนูสระอะ อ่านว่าชนะ สะกดคือชออะชะ นออะนะ ชนะ ชมพู่ ชมพู่ ชออุมอชม พออูภูภูไม่เอกผู้ ชมพู่ ชออัวนอชวน ชออัวยอช่วย ช่วยไม่เอกช่วย ชออนอชอน ชอไม่โทช้อน ชออบอชอบ ชออะชะ ออุมออม ชะอม ชออางอช้าง ช้างไม่เอกช่าง ชออีนอชิน ชินไม่โทชิ้น ชออัวชัว ชัวไม่เอกชั่ว เด็กๆคะ ตั้งใจคัดลายมือ และตั้งใจฝึกอ่านนะคะ จะได้เตรียมพร้อมในการสอบในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ตารางเรียนวันนี้นะคะ จะมีวิชาภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษค่ะ ช่วงเช้านะคะ คุณครูจะส่งคลิปภาษาไทย ส่วนในช่วงบ่ายๆนะคะ คุณครูจะส่งคลิปภาษาอังกฤษ อย่าลืมนะคะ พรุ่งนี้ สิบโมงครึ่ง อย่าลืมมารับใบงาน รับนมและรับค่าอาหารกลางวันสำหรับเดือนธันวาคมนะคะ วันพุธที่หนึ่ง ถ้าท่านผู้ปกครองพร้อมที่จะให้เด็กๆมาโรงเรียน ก็ส่งเด็กๆมาโรงเรียนค่ะ ถ้าไม่พร้อมมีความกังวลก็ให้เด็กๆเรียนอยู่บ้าน คุณครูจะส่งคลิปและมีใบงานให้เด็กๆทำที่บ้านค่ะ สำหรับวันนี้นักเรียนตั้งใจทำงานนะคะ